วันนี้มารู้จักกับแนวคิดถิ่นเดิมของชนชาติไทยกันค่ะ วันนี้มีหลายเว็บไซต์มากเลยนะคะ ที่นำมาเป็นสื่อการเรียนการสอนในคาบนี้ เริ่มต้นจากเว็บไซต์แรกนะคะ คุณครูได้ใช้ Padlet ค่ะ ซึ่ง Padlet เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นกับการที่เป็นกระดานแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะ แต่ Padlet เนี่ยสามารถเป็นสื่อการสอนได้ด้วย โดยคุณครูเนี่ยเลือกเป็นรูปแบบแผนที่โลกนะคะ แล้วก็ได้ ตั้งจุดเช็คอินนะคะ ตาม ห้า แนวคิดที่นักวิชาการได้เสนอไว้ แล้วก็จากจุดเช็คอินนะคะ ก็ลองให้เด็กๆเนี่ยร่วมกันสันนิษฐานดูว่าเขาเห็นด้วยกับแนวคิดไหนมากที่สุด กิจกรรมต่อมาค่ะ ครูก็ยังใช้ใน Padlet อยู่นะคะ โดยแบ่งหัวข้อออกเป็นทั้งหมด ห้า แนวคิดที่นักวิชาการได้เสนอไว้ จากนั้นก็ได้ให้เด็กๆเนี่ยไปทำการสืบค้นข้อมูลตามหัวข้อที่ตนเองได้นะคะ แล้วก็มาตั้งกระทู้เป็นคำตอบของตนเอง สำหรับกิจกรรมการสืบค้นหาข้อมูลเนี่ยครูก็จะให้นักเรียนทำให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งคาบเรียนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับในคาบเรียนที่สองนะคะ คุณครูก็จะใช้เป็นเว็บไซต์ YouTube นะคะ ในการให้เด็กๆเนี่ยดูวิดีโอสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องแนวคิดถิ่นเดิมของชนชาติไทยนะคะ หลังจากนั้นคุณครูและนักเรียนก็มาร่วมสรุปความรู้ด้วยกันอีกทีค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็นเว็บไซต์ liveworksheets นะคะ ซึ่งจะเป็นใบงานให้เด็กๆได้ลองทำดูค่ะว่าเขาสามารถเข้าใจเนื้อหาที่ได้เรียนไปหรือเปล่านะคะสำหรับใน liveworksheets นะคะ ก็จะเป็นใบงานมีชีวิต ซึ่งเด็กๆสามารถเติมคำตอบและตรวจทราบคะแนนโดยอัตโนมัติได้เลยนะคะ ใบงานนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของการนำข้อความมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ และหลังจากเด็กๆทำเสร็จก็จะมาร่วมเฉลยกันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการตรวจให้คะแนนโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เด็กๆสามารถทำเสร็จแล้วก็ทราบคะแนนได้ทันทีนะคะ ว่าเขาเนี่ยทำได้ถูกต้องประมาณกี่ข้อนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นใบงานที่สะดวกและง่ายสบายทั้งต่อครูผู้สอนแล้วก็เด็กมากๆเลยค่ะ และสำหรับใบงานนี้คุณครูก็ได้ออกแบบผ่านเว็บไซต์ canva นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานง่าย แล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์ทางด้านการศึกษานะคะ ในการผลิตสื่อการสอนต่างๆค่ะ หากชอบรูปแบบไหนสามารถนำไปปรับใช้ในห้องเรียนออนไลน์กันได้นะคะ